ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง ฝึกแต่งประโยคง่ายๆสำหรับคำศัพท์ทั่วๆไป อี พี นี้ครูจะพาพวกเราทบทวนเรื่องการสร้างประโยคปฏิเสธ ซึ่งพวกเราน่าจะจำได้แล้วว่า ภาษาไทยมีคำว่าไม่ ภาษาอังกฤษก็มีคำว่า not เราแค่เติม not ลงไปที่ด้านหลังกริยาช่วย ทีนี้หากประโยคเดิมในการบอกเล่านั้นไม่มีกริยาช่วยอยู่ เราก็แค่นำเอากริยาช่วยตัวหลักที่เป็นตัวสามัญก็คือ verb to do do does did มาใช้แล้วก็เติม not ลงไป ข้อยกเว้นเพิ่มเติมคือสำหรับคำว่ามี ทั้งคำขึ้นต้นประโยคคือกลุ่ม there is there are และกริยาแท้ก็คือ have นั้น เราสามารถเติม no ลงไปที่ด้านหลังได้ด้วย ไปฝึกพร้อมใช้ แล้วก็ลองสังเกตเพื่อสร้างทักษะพร้อมกันกับครูนะครับ ฉันไม่กังวลเลย I don't worry at all. ฉันไม่กินที่นี่ I don't eat here. ฉันไม่ดื่มเหล้า I don't drink liquor. ฉันไม่ดุเด็กๆ I don't scold the children. ฉันไม่เข้าใจมัน I don't get it. ฉันไม่เข้าใจคุณ I don't understand. ฉันไม่ขับคืนนี้ I don't drive tonight. ฉันไม่ขยับ I don't move. ฉันไม่ได้ขอมัน I don't ask for it. ฉันไม่ขายมันหรอก I don't sell it. ฉันไม่เซ็น I don't sign. ฉันไม่อนุมัติ I don't approve.
ฉันไม่ดำเนินการ I don't proceed. ฉันไม่พิจารณา I don't consider. ฉันไม่ต้องการ I don't want. ฉันไม่เตือนพวกเขา I don't warn them. ฉันไม่ตำหนิพวกเขา I don't blame them. ฉันไม่ทานเนื้อ I don't eat beef. ฉันไม่ทำสิ่งนั้น I don't do that. ฉันไม่ทำตามคุณ I don't follow you. ฉันไม่โทรหาใครเลย I don't call anyone. ฉันไม่ทิ้งคุณไว้คนเดียว I don't leave you alone. ฉันไม่ปฏิเสธข้อเสนอนี้ I don't reject this offer. ฉันไม่ไปที่นั่นโดยไม่มีคุณ I don't go there without you. ฉันไม่มีเวลาวันนี้ I don't have time today. ฉันไม่มีเงิน I don't have money. ฉันไม่มีเล่ห์กลใดๆ I don't have any trick. ฉันไม่มีความเห็น I don't have an idea. ฉันไม่มีคำถามใดๆเลย I don't have any question.
ฉันไม่มีปัญหาใดๆ I don't have any problem. ฉันไม่ทายมันหรอก I don't guess it. ฉันไม่ทักทายพวกเขา I don't greet them. ฉันไม่ยิ้มให้คุณ I don't smile at you. ฉันไม่ยอมรับมัน I don't accept it. ฉันไม่รอพวกเขา I don't wait for them. ฉันไม่ร้องไห้อีกแล้ว I don't cry anymore. ฉันไม่เรียนวันนี้ I don't study today. ฉันไม่รักคุณ I don't love you. ฉันไม่รับสายของคุณ I don't pick up your call. ฉันไม่รีบเรื่องความสัมพันธ์ I don't rush into a relationship. ฉันไม่รู้เลย I don't know at all. ฉันไม่รู้จักพวกเขา I don't know them. ฉันไม่รู้รายละเอียด I don't know details. ฉันไม่รู้สึกถึงมัน I don't feel it. ฉันไม่สน I don't care. ฉันไม่ได้สั่งมัน I don't order it. ฉันไม่เห็นคุณ I don't see you.
ฉันไม่เห็นด้วย I don't agree. ฉันไม่ห่วงคุณเลย I don't worry about you. ฉันไม่ชอบมัน I don't like it. ฉันไม่ใช้มัน I don't use it. ฉันไม่เสียใจ I don't regret. เห็นไหมครับ บทนี้เป็นเรื่องของคำกริยาทั้งหมด เพราะฉะนั้นไม่มีกริยาช่วย พวกเราก็เลยเอา do does did not มาใช้นั่นเอง บ๊ายบายครับ